ค่ะ คลิปนี้นะคะ กุ้งจะพาไปที่วัดเขาตะแบกนะคะ วัดเขาตะแบกนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชานะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ ชื่อวัดนี้นะคะที่เรียกว่าวัดเขาตะแบกนั้นก็คือเกิดจากที่ต้นตะแบกที่ขึ้นอยู่บนเขาจำนวนมากนะคะ ก็เลยเรียกวัดนี้ว่าวัดเขาตะแบกนั่นเองค่ะ คือจุดที่เที่ยวที่สำคัญของที่นี่นะคะเขาก็จะเป็นสะพานกระจกนะคะ หรือที่เราเรียกว่าสกายวอล์กนั่นเองค่ะ เดี๋ยวกุ้งจะพาขึ้นไปนะคะ ทริปนี้ก็ได้มากับครอบครัวนะคะ แล้วก็มีหลานสาวตัวน้อยมาด้วยค่ะ ไอรีน
อะไรคะ
อะไรคะ
เปิดพัดลมไหมลูกร้อนหรือ
เปิดพัดลมมาลูก
ร้อน
โอเคเปิดถ้าร้อนก็เปิดนะ
โอ้โห
ไม่ต้องเอาไปจี้ใกล้ขนาดนั้นนะ
หลานสาวค่ะ อันนี้หลานสาว วันนี้มาเที่ยวที่วัดเขาตะแบกนะคะ จะมีสะพานสกายวอล์กด้วยค่ะทุกคน อันนี้หลานสาว อันนี้บ๊ายบายอะลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายกันบ๊ายบายค่ะ
บ๊าย
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ ทุกคนคะ คือใครมาที่นี่ถ้าเกิดสมมติเขามีความเชื่อก็คือเขาจะมาผูก
ไม่ถ่ายวอกเหรอ
ใช่ <laughs> ผูกโบตรงสะพานนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อก็คือการขอพรนะคะ
เปิดพัดลมสิคะ
ส่วน
เปิดพัดลมยัง
มันลมแล้ว
คือมีสะพานสกายวอล์กที่อยู่ด้านบนนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นช่วงวัดนะคะทุกคน ส่วนสะพานจะอยู่ด้านในข้างบนนี้ อุ้งจะขึ้นไปข้างบนนู้นค่ะ
ทุกคนไปข้างบนนะ
ใช่เลยค่ะ ให้ขึ้นไปข้างบนค่ะ
ข้างบนนู่นอ่ะ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ อันนี้หลานสาวตัวน้อยพาเดินขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ คนค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ หลานเฉาหลานเฉา
อลินบอกเลยนะไปกันเลย
ไปกันเลย
นี่คุยกับกล้องบอก
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ดูลูกชาย <laughs> ลูกชาย ลูกชายกับพ่อมาเดินกัน
เปิดหรือยัง
อันนี้หลานเฉาตัวน้อย หลานเฉา หลานเฉาไอริน ชื่ออะไรคะ
ไอริน
ไอรินค่ะ ไปกันค่ะทุกคน ไว้เดี๋ยวเจอกันนะคะ